หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สามสิบห้า ได้ดำเนินกิจกรรมให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดน อำเภอท่าสองยางและอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ท่ามกลางสภาพอากาศที่เริ่มหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ โดยทางกำลังพลทหารพรานค่ะได้บูรณาการร่วมกับผู้นำชุมชนและจิตอาสา ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ที่ขาดแคลน ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องค่ะ การมอบสิ่งของบรรเทาภัยดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เสริมสร้างความอบอุ่นและเป็นกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดน ตลอดจนสะท้อนถึงความพร้อมของกองกำลังนเรศวรและกองทัพบก ในการดูแลสวัสดิภาพของประชาชนอย่างใกล้ชิด ทางนี้นะคะ ทางหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สามสิบห้า ยืนยันที่จะเดินหน้าปฏิบัติภารกิจด้านการปกป้องอธิปไตยและการช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องค่ะ